ค่ะ สวัสดีค่ะ พลอย กมลวรรณ ยศสูงเนินค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาโท คณะวิศวกรรมศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ จบจากสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยใช้ทักษะทางวิศวกรรมค่ะ เช่นการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสีย การออกแบบระบบการผลิตน้ำประปา การจัดการมลพิษทางอากาศ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ และมีการเรียนเกี่ยวกับการ operate ระบบต่างๆ ในรูปแบบ lab scale ค่ะ ตั้งแต่เข้ามาในมหาวิทยาลัยก็ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมคปวค่ะ การจัดสรรเวลาให้เข้ากับการเรียน สาม เทอมค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจทางมหาวิทยาลัยคือมีพื้นที่ให้กับนักศึกษาได้ทำกิจกรรมในหลายรูปแบบค่ะ เส้นทางสู่ความสำเร็จนะคะ จะเป็นการจัดลำดับให้ดีและการโฟกัสสิ่งที่ทำณจุดนั้นค่ะ เพราะว่าปกติพลอยเป็นคนที่โฟกัสได้แค่สิ่งสิ่งเดียวค่ะ การจัดลำดับก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงสอบพลอยก็จะเรียงแล้วว่าวิชาไหนควรอ่านก่อนอ่านหลัง แล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นจะทำการสรุปค่ะ แล้วก็จะเหลือเผื่อเวลาหนึ่งวันเพื่อที่จะทบทวนสรุปนั้นก่อนสอบค่ะ ฝากถึงรุ่นน้องนะคะ ก็ขอให้น้องๆใช้ชีวิตในมหาลัยให้เต็มที่ค่ะ ทั้งการเรียนและการเล่น การเรียนก็อย่าคิดว่าเราแข่งกับใครค่ะ คิดว่าเราแข่งกับตัวเองก็พอ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆ หาของอร่อยๆทานด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ อันดับแรกขอขอบคุณครอบครัวค่ะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ที่ทำให้ชีวิตในมหาลัยไม่น่าเบื่อค่ะ ขอขอบคุณทางคณะอาจารย์ประจำภาควิชาค่ะ ที่ทำให้หนูมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยค่ะ ที่ให้ทุนสนับสนุนในการศึกษาค่ะ ขอขอบคุณค่ะ